สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ PuddingKat Channel ครับฮัลโหลก็คือมันมีอัปเดตสิ่งที่เรารอคอยกันเยอะหลายคนแน่นอนครับ ก็หลักๆที่เราจะมาโฟกัสวันนี้นะคะ ก็คือมีอาวุธเทวาหรือที่เราเรียกกันว่าอาวุธทองเข้ามาแล้วนะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูพวกเซตต่างๆนะนี่ก็คืออย่างที่บอกว่าแต่ละเซตมันไม่เหมือนกัน เรามาดูที่เซตแรก ภาษาไทยว่าคลื่นความทรงจำก็อย่างที่รู้เอฟเฟกต์ของอันแรกนะคะ ก็ summoner ตายใน arena หรืออะไรศึกต่างๆ ใช่ไหมมันจะแบบคืนชีพมา 15 วิในสถานการณ์ ผู้ล้างแค้นได้ buff ผู้ล้างแค้นนะแล้วก็สถานะไอ้ผู้ล้างแค้นจะไม่สามารถปลดออก จะลด damage ที่ summoner ได้รับลง 15%ก็คือเหมือนถึกขึ้นอีก 15%แล้วก็เร่งเวลา cooldown skill ขึ้นอีก 30%อันนี้เป็นอะไรที่ว้าว อันนี้คือหมายถึงลด cooldown พวก skill ของเรานะต่างๆ 30%แล้วก็ถ้าเราตายอีกนะถ้าเรา HP หมดและตายขนาดอยู่ในสถานะนี้นะ หรือว่าเวลาหมดไอ้หมด 15 วิเนี่ย ตัวเราก็จะตาย โดยไม่อาจทัดทานได้อะน่ารักจังอะก็ skill นี้ทำงานก่อนเอฟเฟกต์ปกป้องวิญญาณ พวก skill นกแก้วแสงอะไรอย่างนี้นะ หากใช้ skill นี้คืนชีพให้ตัวเองจะไม่โดนบทลงโทษจากการคืนชีพใน arena พวก skill ชุบแล้วตายปกติมันก็จะมีบทลงโทษหน่อยแต่นี้ไม่มีอะไออันเนี้ยค่ะรู้สึกว่ามันก็มันเหมือนจะฟังดูดีนะ แต่ก็ดูไม่ค่อยมีประโยชน์เนาะ คือถ้าคิดว่าใช้ได้นะ คืออาจจะเอาไว้ใช้กับทีมเราที่มีตัว DK แสงนะ ซึ่ง DK แสงมันก็ใช่ว่าทุกคนจะมีนะ คือเหมือนประมาณตัว DK แสงถ้าเกิดเราตายอะอย่างที่บอกอันนี้มันตายปุ๊บมันก็เก่งอะไรอย่างงี้เนาะ มันก็ buff ให้ DK แสงด้วย แล้วเราก็เกิดมาช่วย DK แสงอีกทีได้ 15 วินะ มันเหมือนว่าปกติทั้งการต่อสู้ไม่ได้มี buff อะไรเพิ่งมามีประโยชน์ตอน 15 วิตอนตายแล้วเกิดมาแล้วอะไรเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่ามันดูมีประโยชน์สั้นไปนิดนึงอะในมุมเรา แต่ว่าตอนที่ตายเกิดมาแล้วมันดูดีนะ อันที่สองนะครับ Spirit Tear Bow เดี๋ยวมาสรุปให้ฟังคร่าวๆ ชื่อไทยก็หยาดน้ำตาวิญญาณ น่ารักอะ สั้นกว่านั้นเยอะเลยเนาะ เมื่อกี้เหมือนเรียงความ โอเค ก็เอฟเฟกต์ของอันนี้นะคะ สมาชิกทีมกำจัดศัตรูได้ก็มีโอกาส 35%ที่จะเร่งความเร็ว skill ระดับหนึ่ง แล้วก็เพิ่มความเร็วการฟื้นฟู mana อีกระดับหนึ่ง ทั้งหมดในอย่างละ 20 วิ อยู่นาน 20 วิ ส่วนเซตที่2เนี่ยก็คือติดปัญหาตั้งแต่นี่แหละ เอฟเฟกต์พิเศษอาวุธอะที่แม่งเพิ่มแต่ตีมอนอะก็คือสาย PVE ล้วนเลยอะอย่างเงี้ย คือมันก็ไม่ผ่านสำหรับแล้วเราแหละ คือหลังๆเราก็เน้นมาด้าน PVP ด้าน PVP ด้าน Arena RTA อะไรอยู่แล้วทุกคน get ปะคือเราจะมาเพิ่ม เราจะมาเพิ่มประโยชน์แต่ด้านแบบลงดันตีมอนอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ปะเซตที่ 2 คือแค่เอฟเฟก2ไม่ผ่านแล้วเอฟเฟก1มันจะดียังไง แต่มันใช้กับ PVP มันก็ไม่ได้มีประโยชน์นะค่ามอนมีโอกาส 30%เร่ง skill อะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้อะไรต่อแล้วอะเพราะฉะนั้นยังไงเซต2ก็ไม่ใช้อยู่แล้วอะเซตอันที่3นะคะ Flame Breath Bow โอ้โหเขาแปลสวยลมหายใจอัคคีอ่ะสวย อันนี้เนี่ยนะคะก็ไล่เกตมังกรให้ summoner ก่อนไม่สามารถ ปลดออกได้ damage ที่เป้าหมายเอฟเฟกได้รับจะลดลง 99%ตัว summoner ก็คือเหมือนจะโดน damage เหลือแค่ 1%นะคะ ทนได้นาน 15 วินะทุกคน skill ติดตัวนี้ทำงานครั้งเดียวใน arena นะ อันนี้มันใช้กันตอนเริ่มต้น 15 วิอ๋อแคทอ่านผิดนะคะ ก็คือมาถึงมันก็จะใช้เลยเหมือนกันพวก assassin ค่ายกันเราเอาไปแบบพวกเจอแบบเคส Orbia กันพวกตัว assassin มาจ้วงๆทีเดียวเราตายอะไรเงี้ยเราก็จะได้อยู่ยาวขึ้นยาวนานขึ้นหน่อย จนมันตีแล้วเลือดเราลดไป 5%นะคะก็ตัวนี้นะก็เซตลมหายใจอัคคีนะ Flame Blade ก็แคทถือว่าดีนะใน PVP อย่างน้อยคือเรา save ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะ หลักๆ ถ้าเราสำหรับใครนะคะที่ถ้าจะเลือกเซตนี้มานะ เซตนี้ก็คือ เอามาเพื่อป้องกันตอน กันพวก assassin โถมตอนแรกใน RTA หรืออะไรเงี้ยใน Arena ก็อาจจะใช้ยากนิดนึงนะ arena ปกติเนี่ยก็ ใครตั้งทีมป้องกันเป็นแอดหรือแก๊ง Beast Rider อะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าเจอเซตนี้มันก็จะแบบฆ่ายากอะคือเอาไว้กัน assassin หรือตัวที่เอาไว้แบบบวกเราตอนแรก เราตั้งเซตป้องกัน arena ก็ถือว่ามีประโยชน์อยู่ แต่ว่าก็ถือว่าดีนะ มีประโยชน์มีประโยชน์อยู่ แต่มันดูเจาะจงไปนิดนึง อันที่ 3 เซตที่ 4 สิ ขออนุญาตเซตที่ 4 นะคะ Abyssal Rat อันนี้ลด damage ที่ summoner ได้รับใน arena และศึกชิงแดนลง 20%นะคะ ก็ถึกขึ้นในด้าน PVP แล้วก็ไม่สามารถได้รับภูมิคุ้มกันได้อีก คือเราจะเป็น Immunity ไอ้ buff ปีก buff ปีกฟ้า อีกทั้งยังเพิ่ม damage ที่ได้รับจาก damage ต่อเนื่องขึ้น 200%อันนี้มันเหมาะกับคนที่เล่นตัวคีน่าที่เน้น buff มอนเป็นหลักนะคะ ก็เพราะว่าเราจะได้ถึกขึ้นมากๆนะ แล้วก็เน้นวิ่งหนีอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็เน้นรอมอนฆ่าเน้นเขาฆ่าเราไม่ได้เน้นให้มอนเราไปฆ่าเขานะ แต่ว่าแค่คิดว่ามันก็แบบไม่ได้ดีมากนะทุกคน เพราะว่าตัวหลักเรามันจะไม่มี buff immunity เลยนะทุกคน คือมันจะไม่มี buff ปีกเลยอะสำหรับเซตเนี้ย คือเราก็โดน debuff รัวๆ เล่นยากลำบากก็ไม่ work อันต่อไป อันต่อไป อันนี้นะ อันที่ 5 เพิ่มปริมาณไอ ultimate gauge ที่ได้รับเมื่อใช้ skill เรา ulti ไวขึ้น โอเค นี่คือเซตที่แคทเล็งไว้ แล้วแคทก็ทำไปแล้วนะคะ เซตของดันคาริยานะคะ ส่วนตัวแคทรู้สึกว่าอันนี้เป็นอาวุธที่ดีสุดแหละ เพราะว่า คือถ้าใช้ skill เนี่ยมันก็ทำให้หลอด ulti เพิ่ม 20%จากเดิมนะ คือเราก็ ulti ไวขึ้นแหละ แล้วพอ ulti ไวมันก็ใช้ skill Ulti ได้ไวขึ้นนะเออแรงขึ้นบ่อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะคือรู้สึกว่าดูมีประโยชน์แล้วก็ไม่มีโทษแล้วก็ดูใช้ได้ทุกสถานการณ์อะ get ปะคือถึงแม้ว่าไอเนี่ยมัน buff ตีแรงแค่ arena หรืออะไรใช่ปะแต่คือมัน ultimate มัน ulti แรงขึ้นอะคือ damage โดยองค์รวมมันก็เพิ่มขึ้นอยู่แล้วด้วยอะเขาก็เลยรู้สึกว่าเออเขาก็ทำนี่แหละอันสุดท้าย hero power พลังของฮีโร่นะคะ ก็อันนี้นะ summoner ทำการโจมตีที่ได้เปรียบธาตุก็จะเพิ่ม damage ที่ได้ขึ้นอีก 15%โอเค ถ้าชนะธาตุเราก็จะตีเขาแรงขึ้นอีก 15%นะ แล้วก็เพิ่ม damage ที่ได้รับจากเป้าหมายที่ได้เปรียบธาตุอ๋อ คือเหมือนเราตี ถ้าเราชนะธาตุเขาเราตีแรงขึ้น เสร็จแล้วปุ๊บ แต่ว่าถ้าเกิดเขาชนะธาตุเรา เขาก็จะตีเราแรงขึ้นอีก 5%นะ มันก็จะมี ต้องระวังนิดนึงแชร์เนี่ยสำหรับเคสอันสุดท้ายนะทุกคนก็พอมีประโยชน์อยู่นะ บางสถานการณ์ก็คือถ้าเราเน้นเราไปยิงได้เปรียบธาตุใช่ไหมมันแรงขึ้นอีกแล้วตัวเราก็เป็นตัวที่เน้น damage นะ คือในช่วงที่มีประโยชน์ค่ะคิดว่ามันก็จะเป็นช่วงเคสแบบสลับอาวุธ ไปเป็นธาตุสามธาตุตอนเราวนชนะได้เปรียบนะ แต่ว่าอย่างที่บอกคือถ้าเขาเปลี่ยนธาตุมาปุ๊บมาได้เปรียบเราเนี่ย คือเราก็จะโดนแรงขึ้นอีก5%นะ คือมันเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างเสี่ยงอยู่ แต่ถามว่าแรงไหมคือก็แรงขึ้นเยอะอยู่ คือถ้าเราสับธาตุแล้วรีบฆ่าเขาลงตอนนั้นเลยอ่ะมันก็ดูดีมีประโยชน์นะ อันนี้ โอเค นี่ก็คือข้อมูล ของอาวุธเทวาทั้งหมดนะครับ โดยสรุป